เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถรุ่นยอดนิยมนะครับคนใช้คนถามหาเข้ามาเยอะครับคันนี้เป็นรถราคาถูกนะครับสำหรับท่านที่บอกว่าบางคันมันแพงไปนะครับคันนี้ถูกแน่นอนครับราคาถูกเป็น Toyota Corona ST190 เครื่อง 4A ครับ รถจอดไม่ได้ใช้งานนะครับขายตามสภาพนะครับรูปปัจจุบันเลยนะครับถ่ายจากรถจริง รถไม่ได้ล้างครับใช้งานได้ปกติ2ระบบเล่มเอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับติดแก๊สครับแต่ยกเลิกแล้วและก็ยังไม่ได้ถอดออกครับก็ไปใช้ต่อได้เลยนะครับไม่ต้องเสียค่าตรวจปีละ500นะครับแต่จะตรวจผ่านหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มีล้อขอบ17สตั๊บปรับเกลียวครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ นะครับก็ตามรูปเลยนะครับราคา 38,900 บาทนะครับ ก็ถูกกว่านี้ก็คงวิ่งไม่ได้แล้วละครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ 38,900 บาทนะครับ แต่รุ่นนี้ก็วิ่งได้ภาษีไม่ขาดนะครับ ก็ขายกันตามสภาพนี่นะครับ ราคาไม่แพงแต่ค่าซ่อมจะเท่าไหร่ก็ลองคำนวณดูนะครับเป็นเกียร์ออโต้ครับหน้าต่างไฟฟ้านะครับ สำหรับท่านที่ต้องการรถถูกๆนะครับราคาก็ต่อรองกันได้ด้วย 38,900 ภายในก็เป็นเบาะหนังครับมีขาดบ้างนะครับ ห้องเครื่องก็ตามนี้เลยครับถ่ายจากรถจริงนะครับเจ้าของบอกว่าไม่ได้ล้างแค่นั้นเองโช้คสตั๊บปรับเกลียวเล่มเอกสารมีให้ครบภาษีไม่ขาดนะครับ พิกัดดูรถอยู่บางคูวัดนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้เลยครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับเผื่อท่านใดสนใจสามารถเอาไปบิวไปต่อเก็งกำไรกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ